สวัสดีครับผม
นี่บ่ค่ะเลข
เพชรคนเดิมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผมเมื่อนี้แอดก็คิดได้มาตามแนวทางของพ่อเซียนตาทิพย์ของพ่อกับเขา03ตรงๆ เพราะว่าเลขพ่อว่าให้กลับตัวที่กลับแล้วก็ กลับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เขาตรงๆเนาะครับท่านผู้ชมของพ่อเซียนตาทิพย์
เพิ่นก็สิมาเอาน้ำหลัง
1 มิถุนา 2566
เฮ็ดงานเฮ็ดบ้านให้พ่อเฒ่าอยู่ถนนยาวพุ่น
เอาครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาพ่อพอดีเนาะกระสันก็สิไปธุระอีกกันบ่
บ่ได้ไปมื้อนี้พัก
มื้อนี้บ่ไปแม่นบ่
แผน
ใจน้ำเล็กน้อย
ครับขอบคุณหลายๆ
มันซื้อบ่ได้เขาให้เครื่องบ่เอาเด้
นี่คันแม่นได้ก็สิสงสัยสิได้เครื่อง
โอ
หลาย
้
70
โอ้ได้อยู่ติ
ได้อยู่
บ่คันเขาบ่ให้ครึ่งก็สิเอาอยู่อันนี้เขาให้ครึ่งบ่เอา อันนี้ว่าสิไปซื้อเอาบ่ให้เอาเด้หั่น
คันมันน้อยโตครึ่งเขาก็ต้องเอาเพราะว่ามัน
เนาะ เลขมากเนาะพ่อเขาก็ต้องเอา
บ
ครึ่งเขาก็ต้องเอา
ดิ
่เอาเลย
โอ้
คันเขาว่าครึ่งเขาก็ต้องซื้อเพิ่มซื้อให้หลาย
โอ้ยอย่าว่าเคอย่าว่าครึ่งเถอะพ่อ70ก็ยังพอทนอยู่เด้ครึ่งมื้อนี่แหม
คันว่าได้ครึ่งเขาก็ต้องเพิ่มเอาหลายๆ
โอ้เพิ่มเอาหลายๆ
<laughs> เพิ่มให้มันหลายแหละคันฮู้ว่าสิถูกแม่นบ่
โอ้ ใส่หลักฐานเก่า หลักฐานเก่า
คันเฮามัก
หลักฐานเก่าพ่อก็บอกอยู่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ว่าพ่อเพิ่นเว้าจังไดตัวที่กลับให้ก็
เฮา ต้องเรียนตามนั้น เลขมัน
กลับให้แล้ว
ตัวกลับกำให้คือให้เล่นตาม
ตัวที่บ่กลับนี่คือให้ตรงๆที่พ่อบอก อันซุ่มบ่กลับนี่คือให้ตรงๆแม่นบ่
ให้ตรงๆเลย
ตรงๆบ่ต้องกลับ
แต่ว่าเจ้าของผู้ซื้อมันมี30 <laughs> ก็ที่ 30เขาบังคับให้เอาเลขเขามันมีแต่03บ่
<laughs> บัดกลับดิ 30
โอ้มีแต่ 03
3 30 เอาก็
พ่อบ่อยากกลับ
บ่จะกลับแล้วบ่จะกลับจำเป็นก็ได้กลับ
บ่อยากกลับเลยแม่นบ่ เพราะว่าเขาอันบังคับ
เขาบังคับ
เขาย้านมันออกกลับ
<laughs> โอ้เขาย่านมันออกตกกลับ
เขายันออกตกกลับ
อันกับว่าเขาบ่ได้เขาก็ย่านเฮาบ่ได้เนาะ
ตัวก็ลองมึงกลับน้ำเขาเพราะว่าเลข3มันมี03กับ63เท่านั้นเนาะ
อืมค่ะ
แม่น
เลขที่ติด3
เสียดายเนาะปิ้นขึ้นเนาะโอ้
บ่อันเลขอันพ่อเพิ่นบ่ให้กลับเพิ่นก็บอก
กลับ
ก็เบิ่งในคลิปเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเพิ่นกลับให้แค่แต่6006เนาะ กลับแต่ 0660
ตัวมีกลับก็ให้กลับตัวบ่กลับก็คือบ่กลับ
ก็คือตรงๆตัวบ่กลับก็คือตรงๆแต่เลขวิ่งมันเน้นให้6เนาะ
ลักษณะ เน้น6มันบ่ถือตัวเน้น
มาเข้าตัวร่องส่วนจับคู่ก็เข้าตัวร่อง
ตัวรอง ครับตัวรอง
แต่ว่าได้อยู่50เนาะ ได้
เลขเครื่อง
ให้เครื่องคา
เลขเครื่อง
ก็50
เพราะว่าให้เพิ่นมาแต่เลขออกแบบนี้ล่ะมื้อวันที่3บอกเพิ่นมา ก็ให้เพิ่นไป6กับ3ซุ้มพญแต้ม
อืม
อ๋อให้6กับ 3
ให้ 6กับ3ไปยามมื้อแลงมาเลขลาวออก63
โอ้แม่น <laughs>
<laughs> เลขเล่าก็ออก 63แม่นอยู่
เลขลาวออก
แม่นเลขเล่าก็ออก 63
แม่นอยู่ค่ะเลขลาวออก 63มื้อหั้น
งวดที่ประกบว่าเขางวดก้อนนั่นที่6กับ8นั่น70มันก็เขาเลขลาวเนี่ยบัดน่ะ
แม่นอยู่เอามื้อหั้นออก
<laughs> เลขพ่อเขาเลขเล่าดีเนาะ
เขาเลขลาวดี
รัฐบาลไทยก็ยังมาเข้าตรงๆอีก
เอามื้อแลงนี่เด้
ก็มื้อแลงเราลาวพัฒนา
มื้อแลงลาวอีกค่ะ
เอาเลขพ่อไปใส่เลขลาวพร้อมก็ได้
เลขลาว
เออ เพราะว่าเลขพ่อก็เข้าแต่ลายเดะลาวเดะ
เดี๋ยวตั้งขา เดี๋ยวมันสิสั่นแน่ได้พี่น้องตั้งขากล้องใหม่กัน เพราะว่าสิได้เขียนเอา เพราะว่าสิได้เขียนพ่อเพิ่นบ่เขียนให้
ไปสต๊อปไปก่อนเลยจ้ะ
มันสั่นก็บ่เป็นหยัง
เอองวด08หรือ80เออออก80เนาะ
จ้ะ
ครับ
อันเขียนให้หน้าหน80บ้านเจ้าของซื้อมันซื้อ08 <laughs> เรามาถามลุงได้หลายปานใดหวยได้หลายจังไดก็บ่กล้า
<laughs>
เลขที่บ้านยังบอกเก่าๆตัวเก่าเนาะ
เนาะ
หนูก็ว่า
เลขยังไปออกจังซั่น
เก้าบนเก้าล่าง
โอ้ยบ่ซื้อแต่เก้าเก้าเก้าหยังก็ซื้อหมด
95 93ซื้อหมด
โอ้ย 95 93 97 ก็ซื้อเด้
พูดถึงเลขนี่บ่
ฮะ
ย่านคือย่านเลขตอง
อืมย้านเลขตอง
เพราะว่าบ่เฮ็ดเลขตอง
โอ้แม่นอยู่ค่ะอีหลีล่ะ
แม่น
ย่านเลขตอง
นี่ล่ะคือมาเก้าเก้านี่แหล้วตองนี่แหล้วเป็นตาย้านสอง
เออ มันจับใส่กันเลขตอง
ปีนี้สองเที่ยแล้วเดะเนาะพ่อเก้าเก้า
โอ้ยสี่แล้ว
เอาไล่ๆบา
ปีนี้แหม
บ่กี่งวดน่ะ
หมายถึงเก้าเก้า
สี่แล้ว
สี่แล้วบ่
ไหม
บาบ่กี่งวดได้เข้าเก่าๆน่ะ
เลขเป่ามาสี่งวดแล้วปีนี้
โอ้ถ้าเด็กเป่านะแม่นอยู่
บ่แม่นความหมายว่าปีนี้มันออกเก้าเก้าน่ะสองเที่ยแล้ว
โอ้เก้าเก้าสองเที่ย
สอง
อืม
เออ บาบ่จักงวดบ่แม่นบ่
ออก 11งวดหนึ่งบ่บน
11แล้วก็มา
เออ
411 411แหละอยู่ตู้เขียนซื้อ100
55
ค่ะแม่นอยู่
คูณ100 โลดซั่นดอกอยู่เพิ่นซื้อเจ้าของซื้อ14อยู่เพิ่น
อืม 11บ่เอาเดะบ่มักเลขตอง
เออเพิ่นซื้อ411เพิ่นว่าโอ้เอาเท่าใดดีเอา100คูณ100โลดซั่นดอกบอกเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็ถือเจ้าของมันเอาแต่14 คือแต่ว่า พวกซื้อเลขนำกัน
อืมจ้ะ
ยุหมู่ได้ซ้ำเจ้าของบ่ได้
อันตัวเราบ่มักนี่แหล้วว่ามันจะบ่ออกเลขตองนี่บ่คิดว่าออกเลขตอง
บ่คิดว่า บ่มักตอง เพิ่นเอาเข้า411พอดีเพิ่น
ปีนี้สิตองดีอยู่ดอกปีนี้มีแต่ตองมาเว้ยปีกายหั้นบ่มี
โอ้ยเลขหยังเบิ้ลสี่งวดแล้วเนาะปีนี้แหม เลขเบิ้ลเลข
อันตรายเลข
อืม
เป่าแหม มาสี่งวดล่ะ
เบิ้นก็อย่าดอกแต่ว่าสุเบิ้นอย่าสุเบิ้นนำกัน
เบิ้ลล่างเบิ้ลบนอีกแล้วเนาะพ่อ
ให้ มันมีปองให้เฮากินแน่
เออ
อืม
นะ
แม่นอยู่
คันเบิ้นบนก็อย่าสุเบิ้นล่างเบิ้นล่างอย่าสุเบิ้นบนนะ
โอ้บ่เป็นหยังค่ะ <chuckles>
ของพ่อเป็น บนล่างเนาะ
แม่น
บนล่าง
บนล่างทุกงวด
มันก็ต่ำบนต่ำล่างอยู่เลย
บนเออ
เนาะตามบนตามล่างเลยค่ะ
ต่ำบนต่ำล่าง ต่ำบนต่ำล่าง ว่าไปเฮ็ดงานเจ็บเหงาแขน
อืมค่ะว่าอยู่มาหาพ่อสองรอบสามรอบบ่เห็น
พอก็หยุด2-3มื้อมันเฮ็ดงานปูน
เอางวดนี้
อืม
อันงวดนี้ขั้นนั้นงวดนี้เลขวิ่งเนี่ยพองวดวิ่งบนล่างตัวใดครับ
3กับ1
3กับ 1
3 กับ 1
จัดมื้อแลง
นั่น
3กับ1
โตเดียวกันกับหนูเฮ็ดไว้เลยพ่อ
หือ
พวกมือเลย
แม่น
เอายังใช้
3
พวกมือไวๆพี่
บาทนี่ 3 กับ1บ่มานำกันเด้
ก็บ่มานำ
3กับ1 บ่มานำกันเดะแต่
เออ
บ่มาเอาโทรศัพท์นี่เออ
ว่าเลขลาวมื้อแลงนี่แหล้ว <chuckles>
แต่ว่าหนูก็เฮ็ดได้ 3 กับ
บ่ลูกมันก็
1 คือกันเฮ็ด
บน
ชอบเล่นเลข
มื้อเช้า
ล่างวิ่ง 3กับ 1เด้อพี่
ลาวมันถูกเรื่อย
เมื่อ
น้องเด้อ
นั่นเห็นบ่พ่อว่าอั่นเลขลาวลูกสาวเพิ่นถูกเรื่อยเดะเลขอันนี้
ถูกเรื่อย
ลูกสาวถูกเรื่อยเดะ
เลขลาว แล้วก็ไป
ไปจัดมื้อแลง
ญาติอยู่อำเภอบ้านดุงเขาก็มักเล่นเลขลาวเลขฮานอยบ่จัง
โอ้มักเลขลาว
อืมค่ะ
เขาชอบเล่นอยู่อำเภอบ้านดุง
โอ้ย
ค่ะ
มื้อแลงไปจัดเลขลาว
ญาติ
มื้อแลงไปจัดเลย
เอา
เลขลาวก็เข้าดี
เอาคู่ไหมพ่อ
7กับ9เข้าใส่
7 กับ
7 กับ
โอ
9 เขา
9เขาใส่
้
ใส่
เอา
นะ
เลขประกบ
1991ซะก่อน
1991
1991
โอ้ยเฝ้าอย่างนี้กล่อง
กล่องหันนำเอา
<laughs> เดี๋ยว เอาน้ำเอา
ฟันในเด้อพี่น้อง
อ๋อพ่อเพิ่นก็ย่างหาสมุดก่อนนะ
พี่น้อง ย่างหาสมุด
ยังสิบอก
เดี๋ยว
ตัวมันไป
ตัวมันไป
1991
9
91
19
91
9119เนาะ
19
กลับให้พอกลับให้พร้อมเนาะ
ตัวนี้มันมีกลับ
อืม
ตัวใดบ่กลับก็บ่ต้องกลับ
93บ่กลับ
โอ้
โอ้93บ่กลับ
93บ่กลับไปจั่งซั้นเด้คันมัก3
93
แต่ว่าเก้าเดินดีเนาะพ่อ
93 17ตัวมันสิไป17 71
อืมตัวนี้ก็ได้นะครับกับหนู
71 พ่อ
71กลับ
พ่อ
ตัว
โอ้
กลับ 71นำ
นี้ก็มีกลับ
โอ้71มีกลับ
มีกลับ
ตัวใดบ่กลับก็บ่ต้องกลับเอาตรงๆเนาะ
มันเป็นจั่งซั้น
เพราะว่าเลขพ่อมันเข้าตรงอยู่แล้ว
มันเป็นจังซั่นเพราะว่าสูตรมัน
ตัวใดมีกลับมันจั่งได้กลับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเน้นๆคือบักหนึ่ง
เน้นๆคือบักหนึ่ง
โอ้นี่เน้นๆที่เน้นๆติดหนึ่ง
ติดหนึ่งงามกว่า
แม่นพ่อหนูก็เฮ็ดไว้ติดหนึ่งงาม
เลขลาวก็ไปเล่น93 91ไปหั่น
เอ้า
นั่นเพราะว่าเลข
อ๋อ เอ้าอันนี้เด้อันส่วนตัวเน้นอันจับคู่นี่เด้
93 91 มื้อแลง
ตัวนี้บ่
ส่วนตัวเน้นจับคู่
ตัวจับคู่มันก็มี91 93เท่านั้น
โอ้91 93เนาะส่วนตัวมัก
ตัวให้เรียกผู้เฮ็ดเรียกว่า
นี่จัดมันหมดทุกตัวรถเลขอยู่นี่
แต่ว่าก็
<laughs>
โอ้
ยิ่งกว่านี้ได้เร็ว
โอ
เลขได้เร็ว้ตามที่
โอ้
ค่ะ
จริง สิได้เลขวิ่งก่อนมันก็
อืม
ตามปกติ
มันหาตัวประกบได้ง่ายอย่างนั้น
ค่ะ
อันนี้บนล่างเนาะ
บนล่างแบบเก่าอัน
บนล่างแบบเก่าแบบเดิมสูตรเก่าสูตรเดิม ขั้นตัวใด กลับแล้วก็บ่ต้องกลับตัวใดบ่กลับให้ก็คือเอาตรงๆเนาะ
มีลักษณะนั้น
เออ
แบบคือเขาเคยเด่นมานั่นแหละ
เอา ครับ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวให้พี่น้องเฮา
บ่เข้าตัวเฮามักเลย03นั่นตัวมองข้าม
เออแม่น
ชอบมันชอบจะเปลี่ยนเด้
ตัวม่วงขาวนะคะ
อย่าไปมองข้าม
งวด 73 แล้วบ่
งวดแรกเลย
อันมีงวด73แล้วบ่กัน
ให้งวดแรกเต็มๆงวดนั้น
งวด 73มัน
ได้ งวดนั้นได้เต็มๆเลย
เอามามื้อนั้นบักนัดบัดเลี้ยงหุยขายมาแล้วตัวนี้
ไก่จ๋อแล้วบ่ได้ขาย
เอา
อืม
ว่าสิมาถามซื้อบักนัดเห็นอยู่ร้านค้าอยู่
บ่ได้ขายจักเที่ยมีแต่
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องมาแคปหน้าจออีกรอบเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจออีกรอบครับผม
มาเด้อเลขลาวเด้อ
เออแม่นอยู่เนาะ
จ้าพ่อว่าอย่าลืมเลขเล่าเด้อเลขเล่าพ่อออกดีเข้าดี เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบ
เอาที่สังเกตว่ามันเขาเลขลาวตลอด
ครับ
งวดก่อน70ก็เข้า
บนล่างวิ่ง3กับ1เน้นที่1
ค่ะ
เพราะว่าเขียนให้เพิ่นสิมี70พร้อมมันไปเข้าเลข
ส่วนจับคู่9119แล้วก็93 7117พ่อเพิ่นเน้นให้91 93เด้อพี่น้องเด้อ
ยิงเลขลาวเบิ่ง
เนาะ
เอาพ่อเพิ่นว่ายิ่งเลขเล่าเบิ่ง แซมเปิลเลขเล่าเบิ่งมื้อแลง
เลขลาวยังบ่กัน
เลขเล่าเฮาบ่กัน
เลข
อย่าลืมกด
มันไกลจ๋อ
อืมกูเอาแต่สารไอ้พวก
ที่สิตายก็พาไปรักษาหยังมาไล่เฮากูมือสองสามมือมาไล่เฮาหนี
อืม
มือนี่อดบ่ไหวว่าท่าน
เออ
ไหวตีเอาซะว่าท่านย่องกัน
เออ
ได้หามไปโรงพยาบาล
มาสู่อ้ายขอเจ้าอ้ายขอมีโตฟันหัวลุง
บัดนี้ มาพาเบาแหลมมาเอารถไปไว้ให้แน่จัก3 เดือนนะ4 เดือนแน่ว่า
อืม
ไหวเดี๋ยวไปฮอดพุ่นกันเดี๋ยวคุยกันนั่นดอก
อืม
เดี๋ยวได้มาบ่มื้อนี้